สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์วาณีอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้อาจารย์จะทำนายดวงชะตาของท่านที่เกิดในวันจันทร์ ในช่วงระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 ตุลาคมนะคะ เรามาเริ่มกันที่การเงินกันก่อนเลยค่ะ สัปดาห์นี้การเงินหมุนเวียนคล่องตัวนะคะ มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดี มีเกณฑ์ที่ท่านจะได้รับเงินจากสิ่งที่ท่านลงทุนไว้ หรืออาจได้รับมรดกนะคะ ด้วยดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะและพันธุ โคจรมาอยู่ในเรือนการเงินของท่าน ได้ตำแหน่งเกษตรสลับเรือนกับเจ้าเรือนการเงินดาวอาทิตย์ ซึ่งจรไปอยู่ในเรือนพันธุ แต่อย่างไรก็ดี มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายที่หมดไปเกี่ยวกับเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถ ซื้อข้าวของเครื่องใช้ อุปกรณ์เครื่องใช้ที่เกี่ยวกับในบ้านนะคะ อย่างไรก็ดีก็ควรจะกันเงินส่วนนี้เอาไว้ ป้องกันการฉุกเฉินที่จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นค่ะ การงานในสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะต้องเหนื่อยยากกับการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงระบบ เซตระบบใหม่ แก้ไขปัญหาทั้งเก่าและใหม่นะคะ ด้วยดาวอังคารตัวแทนการงานและโปรเจกต์โครงการของท่าน โคจรได้ตำแหน่งประเสื่อมแรงหมดกำลังในเรือนสหัชชะ ท่านอาจจะต้องใช้สติให้รอบคอบ วางแผนในการแก้ไขปัญหานะคะ นำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาช่วย บู๊สู้ลุยอย่าท้อนะคะ เปลี่ยนแล้วดีจะสำเร็จหายเหนื่อยอย่างแน่นอนค่ะ อาจารย์ขอแนะนำให้ท่านเสริมมงคลด้วยการบูชาเหรียญพระราหูเทวีโชค เสริมมงคลพลิกชะตาจากร้ายกลายดีนะคะ และทาสุดยอดสีผึ้งฟันธงพระแม่ลักษมีสมบัติจักรพรรดิจะช่วยในเรื่องติดต่อเจรจาการงานสำเร็จราบรื่นได้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับความรักในสัปดาห์นี้คนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยท่านอาจจะต้องห่างไกลกันด้วยภาระหน้าที่งานที่ยุ่งนะคะ ตัวไกลแต่ใจใกล้หมั่นโทรหากันไลน์หากันสร้างความหวานความห่วงใย กระชับ ความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนนะคะ ส่วนคนโสดท่านมีเกณฑ์ที่จะยุ่งสารวนอยู่กับเรื่องงานและ เรื่องของคนในครอบครัวหมู่ญาตินะคะ ก็ยังไม่ใช่เวลาที่ดีที่จะต้องมองใครในตอนนี้นะคะ สำหรับสุขภาพในสัปดาห์นี้ มีเกณฑ์ที่ท่านอาจจะต้องเครียดเหนื่อย เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานจนทำให้นอนไม่หลับหลับไม่สนิทนะคะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้อง ปวดเมื่อยคอบ่าไหล่กล้ามเนื้อ ให้ท่านหาเวลาพักผ่อน ผ่อนคลายร่างกายโดยการฝึกเล่นโยคะออกกำลังกายทานอาหารที่มีประโยชน์ดูแลตัวเองด้วยนะคะ สัปดาห์นี้อาจารย์ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในสัปดาห์ถัดไปฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมโหราศิษย์ฟันธงด้วยค่ะสวัสดีค่ะ